สวัสดีค่ะ วันนี้ ร้อยแปด Ribbon พาเข้าครัวทำอาหาร เมนูวันนี้คือ ยำขนมจีนทะเลบีบเส้นสดนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เรามาทำน้ำปรุงกันก่อนนะคะ ตอนแรกก็จะเป็นผงปรุงรส ประมาณครึ่งช้อนชา น้ำตาลมะพร้าว หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พริกเผา หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลา สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ หรือแล้วแต่ตามปริมาณที่ชอบนะคะ มะนาวบีบตามความชอบเลยค่ะ โดยส่วนตัวจะใช้ประมาณสองลูก คนให้เข้ากันค่ะ ให้น้ำตาลละลายนะคะ คัดเม็ดออกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดมะนาว อันนี้เป็นขนมจีนบีบเส้นสดนะคะ กุ้งปลาหมึกลวกสุกนะคะ น้ำยำที่เราทำไว้นะคะ เราก็คลุกให้เข้ากันไปเลย ตามด้วยผักค่ะ ก็จะเป็นถั่วฝักยาว หอมแดงซอย ผักชีฝรั่งซอย พริกจินดาซอยค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ เพิ่มเส้นขนมจีนลงไปนิดนึง ถ้าน้ำยำเราเยอะ เสร็จแล้วตักใส่จานนะคะ ตกแต่งให้น่ารับประทานค่ะ เช็ดขอบจานให้สะอาด ใส่หอมเจียวลงไป ตกแต่งด้วยใบสะระแหน่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ยำขนมจีนทะเลวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ ร้อยแปด Ribbon ก็ขอจบวิธีการทำยำขนมจีนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ